มาดูที่พักหาดใหญ่นะครับวันนี้ชื่อโรงแรม M1 Residence เดี๋ยวพาไปดูห้องกัน เดี๋ยวเราพาไปดูห้องนะทุกคนนะ เปิดไฟหน่อย โอ
อุ้ยห้อง้กว้างมาก
เฮ้ยห้องกว้างใช้ได้เลย
ใช่
เห็นไหมทุกคน อันนี้คือบรรยากาศในห้องนะ
โอ้ตู้เย็นโคตรใหญ่
โอ้ตู้เย็นโคตรใหญ่เลยอ่ะป้าซัมโตเอดีน่าได้แหมตู้เย็นนะไปยืนเบิ้งซัมโตเอดีน่าได้แหมตู้เย็นเนี่ยโอ้ย
ป้าตู้เย็น
สูงกว่า
สูงกว่า
บ่โอ้ยตื่นแล้วบ่นี่
ตื่นแล้ว เฮ้ยมีวิวด้วยดาว นี
นี่เปิดมาแล้วนี่มีผ่องมองตากผาหุ่น
่
สวัสดีจากหาดใหญ่จ้า วันนี้มาเที่ยวหาดใหญ่นะคะ ทุกคนจ๋ามากินไก่ทอดหาดใหญ่
<laughs> ใครเป็นคนหาดใหญ่บ้าง กดบวกหนึ่งมาหน่อย
ใช่ค่ะทุกคนหรือว่ามีร้านอะไรเด็ดๆที่หาดใหญ่คอมเมนต์มาแนะนำได้นะคะ
เฮ้ยดาวเขามีที่ล้างจานด้วย
ล้างจาน แล้วก็ตรงนี้มุมตากผ้า
เฮ้ยห้องดีมากเลยอะทุกคนเนี่ยเห็นไหมห้องนี้นะครับที่พักหาดใหญ่นะ
650 บาท
650 บาท
ใช่อุ้ยมีหยังไอ้นี่น่ะ
ป้าตู้
ป๊าดตู้บักใหญ่นึง
อุ้ยตู้ใหญ่มากนี่ตู้ในฝันของดาวเลยเนี่ย
ป๊าด
ได้ครับเลยนะ
ตู้เสื้อผ้าในฝันของดาวเลยเนี่ย
เขาไปนอนจะในที่นอนอยู่นี่ ตู้ในฝันของเฮาเลยตู้เสื้อผ้า
เฮ้ยดาวชอบเราชอบตรงนี้มากเลยเนี่ยมุมทำงานเนี่ย
มุมนั่งอ่านหนังสือแต่งหน้าก็ได้ได้มุมนี้นี่
มินิมอลมาก
นี่ นี่นั่งแต่งหน้าได้มีดินจากของ นี่
อันนี้เป็นอย่างเขา
เราสั่งอาหารได้เอ้ยมาดูห้องน้ำ
สั่งอาหารมาดูห้องน้ำอุ้ยพุ่นอีกไหม
โอ้
จะเอพุ่นนะ จะเอ เนี่ยเลนส้มแอบก็ได้ในห้องนี้
ใหญ่มาก
เล่น
เอาเดี๋ยว
เอา
ให้เรานอนในห้องน้ำแล้ว
จังหวะเหมาะเธอเนาะ
เดี๋ยว
นี่เอา
โอ้ย
สองต่อสอง
อีนี่น่า เอาแล้วให้เขานอนในห้องน้ำเลย
เดี๋ยวเอาขึ้น เดี๋ยวเอาขึ้นไปเพิ่งยั้งในห้องน้ำพุ่น นี่มุมแต่งตัวฉันจ้ากระจกจ้ามุมกระจกจ้านี่
แต่งตัวสาวๆต้องมามุมนี้
ผู้ใดว่าดาวสวยกดหนึ่งนะคะ
ว่าเอลิน่าสวยสอง
นี
ใค่รว่าสวยต้องสองกด22ค่ะ มาถึงแล้วนะคะหาดใหญ่นครศรีธรรมราช
ไม่ใช่นะ
เอ้ย หาดใหญ่สงขลา
สงขลาสงขลา
ว่าผิด แล้วทุกคนดูความกว้างของห้องนะ
โอ้ เดี๋ยวผมถอยมาตรงมุมนะให้ดูนะนี่ห้องประมาณนี้ ห้องนี้ประมาณ650 บาทชื่ออะไรนะดาว
ชื่อ M1 Resident Hotel
อยู่ที่อะไรนะอำเภอหาดใหญ่นะครับจังหวัดสงขลานะทุกคนนะ
ใช่ ใช่แล้ว
ทักทายนะใครเป็นคนใต้บ้างกดบวกหนึ่งมาหน่อย
เจอที่ไหนทักทายกันได้เลยนะจ๊ะ มาถึงแล้วนะจ๊ะหาดใหญ่จ้า
เดี๋ยวเราเก็บของก่อนดีกว่าเดี๋ยวเตรียมตัว
เฮาสิไปงานตลาดได้ตลาดน้ำ
เดี๋ยวไปเที่ยวกันไปเที่ยวหาดใหญ่
ชอบกระจกนี้มากเลย
นี่ <laughs>